ตอนนี้ Kaasuay ก็เข้ามาในถ้ำเรียบร้อยแล้วนะครับผม บรรยากาศในถ้ำก็จะเย็นนะครับผม แล้วก็รู้สึกว่าเป็นธรรมชาติดีมากเลยนะครับผม แล้วก็จะมีแสงแดดสอดส่องเข้ามานะครับผม เพราะวันนี้อากาศมีแสงแดดอากาศสดชื่นดีนะครับผม ในถ้ำที่เกาะสะอังจังหวัดพังงานะครับ สวยงามมากเลยนะครับผมบรรยากาศ ธรรมชาติบ้านเมืองเราจัดให้นะครับผมเราต้องช่วยกันดูแลแล้วก็รักษาและก็อนุรักษ์ไว้นะครับผม สวยมากเลยนะครับ ครั้งแรกที่ Kaasuay ได้เข้ามาที่นี่นะครับผม มาอยู่ภาคใต้ตั้งนาน แต่ว่าเพิ่งจะได้เข้ามาที่ถ้ำแห่งนี้นะครับผม สวยงามมากนะครับผมอย่าลืมมากันนะครับ
ขึ้นข้างบนหน่อยพี่
อย่าลืมมากันนะครับ
ขึ้นไปได้ครับขึ้นข้างบนขึ้นไปข้างบน
มาท่องเที่ยวนะครับ ผมมาที่จังหวัดพังงามาที่ตำบลคลองเคียนแล้วก็มาขึ้นเรือที่ร้านอาหารน่ะวิสาหกิจที่ท่าเรือบ้านหินร่มนะครับผมตำบลคลองเคียนอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงานะครับผมมีสถานที่ท่องเที่ยวให้ท่านได้เที่ยวชมอย่างหลากหลายนะครับผมสวยงามมากเลยนะครับ เห็นไหมครับบรรยากาศโดยรวมของถ้ำนะครับผม อาจจะพูดตะกุกตะกักหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ